ผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็อีกเรื่องนึง นะแต่เราต้องล้างความรู้สึกเราบ้าง
ค่ะ
นะผมพูดแบบกลางๆอย่างที่ผมพูดในตอนต้นนะว่า ความเป็นไปที่เกิดขึ้น กับความเป็นไปที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเนี่ย คุณต้องแยกให้ออก
ค่ะ
ถ้าคุณอยากให้คุณแพทองธารแกพ้นจาก ความเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้ามันไม่ออกมาอย่างนั้นก็อย่าไปทุกข์ ถ้าคุณต้องการให้คุณแพทองธารเป็นรัฐมนตรีต่อแล้วเขาได้เป็น คุณก็อย่าไปพอง ไม่ต้องพองไม่ต้องยุบ
ค่ะ
ก็พิจารณาไปตามเหตุปัจจัย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเวลาเขาวิเคราะห์เขาก็ต้องวิเคราะห์จากฐานนี้แหละ
ค่ะ
วิเคราะห์ว่ารอดไม่รอด อะไรอย่างเงี้ยนะบางคนอาจจะมีผมไม่เชื่อว่าใครมีข้อมูล แน่นอนตายตัวผมไม่เชื่อ แต่อาจจะมีความคิดว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ห้ามกันไม่ห้ามกัน
ค่ะ
บางคนบอกผมอย่างนี้ด้วยซ้ำไปว่า ก่อนเที่ยงก็รู้แล้ว
อืม แล้วจริงไหมอะคะอาจารย์โดยธรรมชาติ
คือไม่ต้องมารอตอนบ่ายสามอ่ะเขาบอกอย่างนั้นนะผมก็ว่าก็จริงไม่จริงผมไม่รู้เพราะผมไม่รู้ว่า วิธี ในการนั่งแถลงด้วยวาจาของแต่ละคนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาทำแบบไหนผมไม่เคยเข้าไปนั่ง
ค่ะ
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าในนั้นต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่หรือเปล่าแล้วเจ้าหน้าที่คนนั้นยังไงคือถ้าเกิดคุณรักษาความลับตรงนั้นไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหม มันก็จบข่าวแล้วใช่ไหมก็คุณมองอย่างนี้สิใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นภาพของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนะคะเมื่อวาน
เมื่อวานวันนี้ใสกันนี่เขาว่าวันนี้ใสกันนี่วันนี้เขาว่าใสกันนี่
วันนี้ <chuckles> เหรอโอเค